ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ คุณตาเคนค่ะ ค่ะคุณตาเคนนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ ย่างลงไปทงหน้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปเห็นเห็ดปวกค่ะท่านผู้ชม เต็มโพนเพิ่นว่าเนาะค่ะ แนมไปไสมาไสก็เห็นแต่เห็ดปวกค่ะ คุณตานี่ว่าสิไปเก็บเอาเนาะค่ะ สิกลับมาเอากระตาแล้วก็มาบอกแม่บ้านไปเก็บซอยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณตาเคนสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาเคนพร้อมๆกันค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
อ่า อ่าบ่ดี
สวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะเพิ่นกะฝันต่อหวดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดกะให้คุณตานี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะ ฝันจังใดคุณตา
เดี๋ยวฝันจังซี่บาดนี้ ฝันว่า ไปรอเบิ่งเห็ดเบิ่งฝนตกเห็ดบ่ออกบ่วะ
ค่ะ
บ้านก็ไปผู้เดียว นี่อยู่กอไผ่นี่ บ้านนั้นมันแบบ กำลังบูขึ้นมาปิดอันมีแต่ดอกจูมเลย
โอ้
บ่ทันบานจักดอก
ค่ะ
เอ้ยว่าเป็นขาวๆออกก็ออกหลายผู้โลก โอ้เจ็บบ่ไหวดอกแนวนี้ สิมาเอิ้นเอาแม่ได้อันยายไปเก็บซอยว่ะ
อืม
เบิ่งไว้บาดแห้งน้าไปเรื่อยบาดนี่อันเป็นขาวๆอยู่
แนมไปไสก็มีแต่เห็ดปวก
มีแต่เห็ด
โอ
เออ้
ค่ะ ค่ะ
บ้าว่าเจ็บผู้เดียวบ่มันบ่ไหวดอกนี่ว่า
อืม
ลุกขึ้นมาว่าสิไปเก็บเห็ดอะบาดลุกอีหลี
ลุกขึ้นมาอีหลี
ลุกขึ้นมาอีหลีอ่ะมาฮอด ยายได้ โอ้ยแล้วนอนงองอยู่ เดี๋ยวมาแม่นหรอกกูฝันตัวนี่ว่า
อืม ฝันตัวนี้ว่าติบัดนี้โอ
เออบางก็เลยบอกกันฟัง
้ ค่ะ
โอ้ยขอยมาฝันคักฝันแน่แต่ว่า ฝันอิหยังเพิ่นว่า ฝันว่าข่อยไปรอมึงเห็ด อันอยู่กอไผ่อีตู้นี่
อืมค่ะ
มันเป็นขาวๆอยู่ว่ะ
เป็นเห็ดปวกใหญ่หรือเห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปกน้อย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
โอ้จะมันออกคักจังว่ะ ว่านี่ขอยว่าสิมื้อนะเจ้าไปเก็บซอยว่า โอ้ย
ลุกขึ้นมายังเสียดายอยู่
ยังเสียดายอยู่ความฝันว่า ว่าสิไปเก็บเห็ดก็คัก
ฝันว่าไปไสคือได้ไปพ้อเห็ด
จักแล้ว รอไปไปพ่ออยู่กอไผ่นี่
อยู่อยู่โพนบ่ค่ะ
อยู่โพนอยู่กอไผ่อ้อมหมดอ่ะ
อยู่โพนกอไผ่
เออ แนมไปไสก็มีแต่เห็ดบาด
เป็นขาวๆเลยบ่คุณตา เป็นขาวๆเลยบ่
ฮะ เออ มันบ่บ่บานนะมีแต่ดอกจุ่มๆมันบูขึ้นน่ะ
ใน ค่ะบัดนี้คือใน
อ๋อ มีแต่ดอกบาน
ที่ชัดเด้
ในความฝันนั้นย้านหมู่มาเห็นบ่
ญาติหมู่เห็นแล้วว่าสิมาเอิ้นเอาเพิ่นไปเก็บซอยน่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ดอกใหญ่ผิดสังเกตเนาะ
เออเที่ยหมู่มาบาดเฮาก็สิเก็บบ่ทันเขานะ
ค่ะ
อืม ก็เลยสิฟ้าวมาเอิ้นเอาคุณยายนี่ไปเก็บช่วย
เออเออเออ
ผัด
ความคิด
ลุก ในความฝันนั้นกำลังสิออกจากป่าเห็ดมาเอิ้นคุณยาย ผัดเจ้าของนั้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นอีหลีบาดลุกมาฮอดเรือน
ค่ะ
ฮอดฮอดเรานอนพี่ติ
ค่ะ
อืม
ห้วยฝันตัวนี่ว่า
ดีใจแรง
ลุกมาลงโค้งเคียงเลยแล้วว่าสิไปเก็บเห็ด
ค่ะ ในความฝันดีใจบ่
ดีใจแล้วเนาะว่าสิไปเอาเห็ด
ฝันดีหลายจนไหลตึ จนไหลจนตื่นเนาะคุณตาเนาะ
<laughs> ลุกเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นเนี่ย
บัดนี้คุณตาสิตีตัวเลขตัวใดคะฝันตัวนี้
ตัวเห็ดปวกนี่แต่ว่ามันเป็นแปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สิวางได้เห็ดก็บ่ทันได้เก็บบ่ทันได้เก็บเอาพอดอกได้
แต่ว่าหันในที่ว่าสิเก็บอยู่
อือ ว่าสิไปเอา
ค่ะ
คิดว่าย้านย้านหมู่มาพ้อย้านหมู่มาเก็บนำมันสิบ่ทันเขานะ
ค่ะ
ค่ะ
เลยสิมาเอิ้นเอาเพิ่น
สิมาเอากะตา สิมาเอิ้นเอาไปเก็บซอย
เออ เออว่าสิเอาอันเอ่อคู่ไผคู่มันไปเก็บเอา
ค่ะ
คือตอนไปนั่นไปแต่ ไปตัวเปล่า
ไปตัวเปล่า
บัดไปเห็นก็สิฟ้าวมาเอาของเอาหยังไปเก็บ
ไปเห็นเออไปเห็นเห็ดเด้อบาดนี้
มาเอิ้นคุณยายไปนำ
เออมาเอิ้นเพิ่นไปเก็บซอยว่าซั่นนะแต่ว่ามันแปดมันแปดแล้วล่ะ
ค่ะ
สิวางเลยเก็บก็บ่ทันได้เก็บเดี๋ยวนี้
แต่ว่ากลับมาเอิ้นคุณยายกลับนี่ก็สิบ่เก้าบ่คุณตา
ฮะ
กลับมานี่ก็สิบ่เก้าบ่
กลับมาเอิ้นผู้เฒ่าบ่
ค่ะ กลับมาเอิ้นผู้เฒ่า
แปดเก้าบ่
กลับ กลับนี่ก็
เนาะ
ค่ะ
เก้าแล้วเดะคุณตา
กลับ
นั่นล่ะแปลซอยกันจังว่า
ค่ะ
เอาแปดเก้าบ่
แปดเก้า
เพราะว่ากลับเนาะกลับมาเรือนเนาะ
เออ นั่นน่ะ
สิมาเอากะตา สิมาเอาคนไปเก็บซอย
เออเฮ็ดก็บ่ทันได้เก็บดอกแต่ว่าแปดมันมีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเฮาเก้ามาใส่ติล่ะ
แต่ว่ามันเป็นดอกจุ่ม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 เนาะ
เออ
เห็ดหนุ่ม
เอาเก้าใส่
แปดเก้าจั่งซี้บ่คุณตา
เท่านั้นแหละแปดเก้าแหละ
สามตัวมีบ่ในใจ
สามตัวก็เอาเก้าแปดเก้าติล่ะ
เก้าแปดเก้า
เออ
เก้าแปดเก้า
ในผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เก้าแปดเก้า
ค่ะ คันเอาไปตัดเล่นลองเบิ่งเนาะ
คุณตา
เออ
ค่ะ
อายุจักปีล่ะคะ
หกสิบหก
หกสิบหกปี
เออ
แต่ว่าถ้าถือว่าฝันว่าได้ ได้เห็ดนี่ ฝันดีคักเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออแต่ว่าบ่ได้เก็บ
แต่ว่ามันหากบ่ทันได้เก็บ
เออ
แต่ว่าเห็ดนั่นหลายคัก
ไปพ้อไว้เป็นขาวๆอยู่
อยู่นำโพนอยู่นำกอไผ่
ที่จัดเลย นั่งแถวกอไผ่แถวโพนน่ะมันมีโพนหนึ่งหั่นน่ะ
เพิ่นก็สิเพิงหญ้าขึ้นบ่ เพิงใบ
เออบูหญ้า
บุ
บาดนี้ย่างไปเท่าไรยังเห็นหลาย
อ๋อ
เออแต่ว่าโอ้ยเปิดเอาใหญ่กันนะว่ะ
ค่ะ
เจ็บผู้เดียวบ่ไหวหรอกนี่ว่ะ
ค่ะ คันฝันแนวนี้คิดว่ามีโชคเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ค่ะ ได้โชคใหญ่ค่ะ
นี่ล่ะ
เก้าแปดเก้า
เออ
แต่ว่าไปเห็นเห็ด เอาเว้าถึงเห็นเนาะ
เออ
เห็นเห็ด
เออเอาเอาเก้าแปดเก้าโลดอะสามตัว
เห็ด เห็ดนี่ก็ห้าหรือหกคุณตาเท่าที่เคยฝัน
เยอะเฮ็ดปวกเนาะ
เฮ็ดนี่
เอา เอาเอาเห็ดนั่นน่ะคุณตา
มันก็น้ำหอ
จักแล้วแต่ว่าคิดว่าเฮ็ดเฮ็ดปวกนี่มันก็น้ำแปดแล้ว
อ้อ
เออ
ปวกนี่มันแปดเหรอ
ตัวปอ
ค่ะ แต่ว่าเห็ดเห็ดนี่อยากให้คุณตาเห็ด
อืมเฮ็ดปวกเนาะ
เท่าที่เคยฝันเห็ดนี่มันสิเป็นห้าหรือเป็นหก
จักแล้วล่ะ บ่
เฮ็ดปวกเนาะ
บ่เคยฝันเลย
ค่ะ
เออ
โอ้ บ่เคยฝัน
เออกับเฮ็ดนี่
ก็ให้ท่านผู้ชมกันห้าแปดกับหกแปดไว้นำเนาะ
เออ เออเออให้เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เพราะว่าเห็ดนี่นำหออยู่แล้ว
เออตัวหอ
เห็ดห้าเห็ดหกจั่งซี้เนาะ
ก็สิเป็นจั่งซั้นก็สิเป็นเนาะ
เพราะว่าคุณตาเพิ่นได้ไปเห็น
ค่ะค่ะ
ถ้าสิว่าเก็บก็บ่แม่น
เออ
บ่ทันได้เก็บ ไปเห็น
ถ้าได้เอา
เห็นนี่ก็ห้าก็หกอยู่แล้ว บัดนี้เห็ดนี่ก็ห้าก็หก
เออ
ก็ให้กันห้าแปดกับหกแปดไว้นำเนาะคุณ
ค่ะ
เออเออกันไว้
ตาเนาะ ค่ะ
เอาไปตัดเล่นเนาะ
เออเอออย่าสิมั่นใจตัวเดียวหลาย
ค่ะแต่ว่าสามตัวที่คุณตาให้ก็คือเก้าแปดเก้าเนาะ
ค่ะ
เออเก้าแปดเก้า
คุณตาเนาะ ค่ะ จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทาง
อืม
งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็มีเท่านี้ละฝัน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาเคนหลายๆค่ะ
เออ
ที่มาแบ่งปันค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปไฮ่ไปนาเนาะค่ะ เพิ่นกลับไปพ้อเห็ดปวกค่ะ อยู่โพนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้แนมไปไสก็มีแต่เห็ดปวกค่ะ เพิ่นก็ได้กลับมาบ้านเนาะค่ะ มาเอากระตาไปเก็บเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขเพิ่นให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะก็เก้าแปดเก้าเก้าแปดเก้าแปดเก้าเพิ่นกันไว้ห้าแปดหกแปดอายุของคุณตาเคนนี่ก็หกสิบหกปีเนาะค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมาพิจารณาแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณตาเคนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ